เปิดเสียง
อ่ะไลฟ์ไปแล้ว
เปิดเสียงยังอ่ะไลฟ์อะไรฮะสวัสดีครับ EP นี้นะครับก็เราพาเพื่อนๆมาดูกล่องไฟ แบบลามิเนตนะครับกล่องไฟลามิเนตลายไม้เป็นยังไงปกติเราใช้กล่องไฟก็เป็นเหล็กธรรมดาเป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลสครั้งนี้มาเป็นกล่องไฟลามิเนตนะครับใช้แผ่นลามิเนตมาทำกล่องไฟ อันนี้เป็นฝาหลังนะครับฝาหลังก็เดินไฟไม่มีอะไรเป็นเหล็กธรรมดานี่แหละแต่ฝาหน้าเนี่ยคือขั้นตอนของเราเนี่ย ก็เลเซอร์ก็คือใช้เหล็กซิงค์นี่แหละนะครับเลเซอร์มาก่อนชุดหนึ่งนะครับเป็นฝาหน้าแล้วก็ฉลุแบบนี้นะครับส่วน แผ่นด้านหน้าเนี่ยนะครับเราก็ใช้นี่หมอกทั้งนั้นนี่ มาต่อกันตะกี้เน็ตมันหลุด <laughs> โอเค ก็ เอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆเลยนะเพื่อนๆถ้าเกิด เพื่อนๆจะทำหรือคุณลูกค้าจะทำเนี่ยปัญหาของงานชุดนี้ เหล็กเลเซอร์มากับลามิเนตเลเซอร์มามันจะขบกันมันจะไม่ลงล็อกกัน โอ้ยเน็ตหลุดอีกรอบนึงแล้วถามว่ามันมีปัญหาอะไรที่มันจะเกิดก็คือปัญหามันเนี่ยคือ ไฟล์งาน มาแล้วโทษทีนะครับเพื่อนๆถือกล้องคนเดียวไปเลย เน็ตร้าน เน็ตไม่ค่อยดีเพื่อนๆถือ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำไฟล์งานเดียวกัน ไฟล์งานเดียวกันแต่ว่าตัดเหล็ก ตัดเหล็กมันจะเป็นโปรแกรม LIP ในการตัดเหล็กเนี่ยมันผ่านโปรแกรมไปโปรแกรมหนึ่งถูกไหมเพื่อนๆ แต่เวลามาตัด เลเซอร์นะครับมันก็ต้องผ่าน LIP เครื่องเลเซอร์ที่ตัดมาอีกเป็นแบบ เอาง่ายๆ LIP มันคนละตัว พอเวลา LIP มันคนละตัวคือ LIP มันก็คือโปรแกรมในการตัดแล้วกันผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน โปรแกรมในการตัดมันคนละตัวปึ้งเนี่ย ถามว่ามันมีโอกาสที่มันหมิ่นกันไหมมีเนี่ยผมเจอละอันเนี้ยเพื่อนๆมาดู อย่างเนี้ยก็คือ ลงล็อกเป๊ะพอดีหมดเลยเพื่อนๆแต่ว่าเนี่ย มันจะหมิ่นกันอยู่ตรงเนี้ย หมิ่นกันอยู่ตรงนี้หน่อยนึง หมิ่นตรงนี้นิดนึงมิลนึงมิลครึ่งอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำก็ระวังเรื่องนี้ไว้แต่ว่าถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้คือเราก็ใช้ ลูกหนูเลยปาดปาดปาดเอาเนี่ยตรงช่วงเนี้ย หน่อยนึง นะครับพอปาดเสร็จปุ๊บเราก็ทากาว ทำอะไร แล้วทากาวทากาวทากาวนี่คือขั้นตอนวิธีการทากาวนะครับทากาวเสร็จ เราก็เอามาขวางเอาไว้เราก็มาติดเอาไว้ในนี้นะครับทีนี้เวลาเนี่ยอันนี้ก็คือไอ้เส้นพวกนี้ก็คือเรา mark ไว้ก่อนก็คือ mark เรา mark เอาไว้ก่อนเพื่อที่ว่า เรายังไม่แปะจริงเราจะดูก่อนว่ามันตรงล็อกกันหรือเปล่านะครับอย่างเงี้ยก็คือวางให้มันเกือบ ยังไม่โดนเหล็กนะครับ ทีนี้พอ mark ได้แล้วเราก็เอากาวมาติดพอกาวมาติดเสร็จปึ้งเนี่ยลักษณะแบบนี้ยาเอาอะคริลิกใส10 มิลตัวเล็กๆมาตัวอะไรก็ได้10 มิล พอทำเสร็จแล้วเนี่ยคือด้านข้างเนี่ยอันนี้ก็ติดลายไม้เรียบร้อยแล้ว ลายไม้ลามิเนตลายไม้พัดรอบส่วนด้านในก็เดินไฟนะครับตู้นี้หนาประมาณ4 เซน เวลาทำเนี่ยก็คือสมมุติติดเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ตัวอะคริลิก เลเซอร์มาเป็นตัวแบบนี้แล้วก็ติดด้านหน้ามันไว้อีกทีหนึ่ง แต่ถามว่ามันอยู่ได้ยังไงก็คือเราจะใช้อะคริลิกขาว3 มิลคือต้องบอกไว้ก่อนว่าลูกค้าบางทีอาจจะไม่รู้เลยอันนี้เราอธิบายให้ก็คืออะคริลิกขาว3 มิลเนี่ยเราติดจากด้านในขึ้นมาติดให้มันแนบกับด้านหลังตัวนี้ นะครับเพื่อที่จะลองแผ่นอะคริลิกตัวนี้วางเอาไว้ไม่ให้มันตกลงไป นึกออกไหมครับเพื่อนๆมันก็จะง่ายไม่ง่าย จะง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายจะยากแต่ว่า บางทีถ้าไม่รู้มันจะนึกไม่ออกอันนี้ทำให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ อะคริลิกขาว เราตัดแผ่นนี้เลยนะครับแล้วมาติดจากในเท่ากับว่าเวลาเรามองลงไปเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นอะคริลิกขาวหมดเลยทุกจุดพอมองลงไปเป็นทุกจุดปึ้งเราก็เลเซอร์อาจจะลดลงมาสักครึ่งมิลก็ได้แล้วเราก็สวมลงไปใช้น้ำยาประสานไว้ อะคริลิกตัวนี้ก็ติดสติกเกอร์ด้านหน้านะครับเท่ากับว่าทุกตัวจะนูนหมดเลยส่วนด้านหลังเราก็ทำแผงไฟไว้เรียบร้อยแล้วเดินถี่ๆเอาไว้เพราะว่าตู้มันหนาแค่4 เซน ก็เวลาผมเดินไฟเนี่ยก็คือระยะห่างเนี่ยประมาณเซนเดียว ง่ายๆไฟแทบจะชิดกันเลยเพื่อนๆไฟชิดๆๆๆแผงเลยเวลาเปิดมาปุ๊บมันก็จะ สวยโอเค ประมาณนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆงงๆยังไงจะถามอะไรยังไงก็ทักเข้ามานะครับอันนี้ก็ตู้ใหญ่มากเล็กๆนะครับแต่ว่า วันนี้ก็ไลฟ์ให้เพื่อนๆให้คุณลูกได้ละกันโอเคเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ